สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาบอกโค้ดส่วนลดของ Lineman นะคะ ทุกคนลดที่ 100 บาทเลยนะคะ ตอนนี้เนาะเราก็ไป ช็อปของมาเรียบร้อยนะคะ รวมค่าอาหารค่าส่งทั้งหมดคือ 118 บาทนะคะ ทุกคนลด 100 แล้วก็จ่ายเพียงแค่ 18 บาทเท่านั้นนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็กดที่คำว่าใช้คูปอง แล้วหลังจากนั้นนะคะ ทุกคนเราก็มากดที่คำว่าใส่รหัสคูปองนะคะ แล้วทีนี้เราก็ใส่รหัสไปได้เลยนะคะ LMN แล้วก็ 100 แล้วกดยืนยัน นี่นะคะทุกคนตอนนี้ก็ได้ส่วนลดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เหลือแค่จ่ายเพียงแค่ 18 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนแล้วก็แอดลองไปใช้กับพวกร้านธรรมดาแล้วนะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเนาะใครจะแบบอยากไปลองก็ได้นะคะ ลองดูเนาะถ้ามันลดไป 100 บาทก็แปลว่าใช้ได้นะคะ แต่ถ้า มันไม่ลดอะไรเงี้ยก็แปลว่าร้านนั้นใช้ไม่ได้นะคะ ทุกคนรายละเอียดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใช้ได้ถึงวันที่ 30 เมษายน 2565 นะคะ ก็รีบไปช็อปกันได้เลยนะคะ ทุกคนแบบคุ้มมากๆนะคะ จ่ายเพียงแค่หลักสิบเท่านั้นลดไปตั้ง 100 นะคะ ทุกคน วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับให้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ